สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกันจากที่เราถ่ายไปคลิปแรกนะครับ อันนี้เป็นตู้เบอร์ 24 นะครับ ของจะเป็นแนวดราก้อนบอลจะเยอะแล้วก็คินนิกูแมนนะครับ ลองดูนะครับ เป็นงานมือสองนะครับ ไม่มีกล่อง <coughs> นะครับแต่ราคาหวานเจี๊ยบ นะครับ แล้วก็รวมหลายๆแบบ นะครับแต่หลักๆจะเป็นดราก้อนบอลกับคินนิกูแมนนะครับ งานฉากคินนิกูแมนแล้วก็ ตัว fig เล็กๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบสายนี้ก็ มาจัดกันได้นะครับ นี่ หัวฟ้าหัวทองหัวชมพูมีหมดหัวดำ นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเป็น อุลตร้าแมนนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับ ดราก้อนบอลต่างชาติชอบนะคนไทยก็ ชอบกันเยอะนะครับแต่ต่างชาติก็ชอบมากเลยอ่ะผมเห็นมาที่ไรก็จัดทุกทีตู้นี้นะครับ ฟรีเซอร์ก็มีนะครับ <coughs> ด้านล่างนะครับนี่ก็จะเป็นดราก้อนบอลเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มีมาริโอคาร์ดนะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อย นะ ครับ ส่วนด้านบนจะเป็นซินวาเนียน <laughs> แม่งโคตรย้อนแย้งกันเลยนะ <coughs> อ่ะต่อมานะครับตู้ 23 ก็ตามนี้ครับมี ลาโอและโคคุโอะนะครับม้าของเขานะครับเป็นสีพิเศษ นะครับแล้วก็ กิสโมจากภาพยนตร์เรื่องอะไรวะ ฮะกิสโมเรื่องอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> นะครับ ผมจำไม่ได้นะกิสโมเรื่องอะไรวะ มันชื่อ กิสโม นะ อันนี้ก็จะเป็น รวมๆนะครับรวมๆ คิดไม่ออกนะสมองอย่างนี้ไม่ค่อยดี นะครับอ่ะ ท่านอาจารย์ดับเบิลดอก็มานะครับมายืนคู่จากิ <laughs> นะครับพี่เคนชิโร่ก็มานะมีจากิแล้วมีเคนชิโร่แล้วก็ อันนี้ <coughs> ไม่น่าใช่ลาโอครับไม่ใช่ชื่ออะไรไม่รู้นะ คอบบงคอบบาก็มานะครับ ฮอตทอยเอเลียนเอ้ยฮอตทอยพีเดเตอร์นะครับก็มานะครับไม่มีกล่อง นะครับ หัวเด้งดึงนะครับหัวเด้งดึงจากภาพยนตร์ นะครับ ซอมบี้ อ่ะเกมนะครับ Game Boy Color ก็มีนะครับแต่สภาพ มีเป็นซากก็มี แล้วก็มีแบบติดเล่นได้ปกติแต่เสียงเบานะครับ แต่เสียงเบาเสียบ headphone เอาได้นะครับลองดู นะครับ มีหลากหลายมากนะครับ มีหลากหลายแบบนะครับ มั่วซั่วไปหมดนะครับ รวมๆมา Thundercat ก็มาแอบอยู่ข้างล่าง นะ มั่วๆซั่วๆ <laughs> ของดี <laughs> ต่อมานะครับ อันนี้เซลล์อีกแล้วนะครับ รถ แมคคาเรน 2000 F1 นะครับปี 2022 เหลือ 5,500 บาทของแท้นะครับ ป๊อปฟังโกะตัวนี้นะครับ Night King นะครับ จากเรื่อง Game of Thrones เป็น Glow in the Dark ด้วย นะครับเรืองแสงด้วย 1,200 บาทโคตรถูกอันเนี้ย นะครับ 1,200 บาทกล่องเริ่มเลย ครับเห็นไหมเทียบกับตัว ป๊อปเหมือนกันเป็นงานโปเกมอนเป็นเรื่องโปเกมอนดูไซส์ถูกมากอันนี้รีบมาเรืองแสง นะเรืองแสง สาวกการ์ดนะครับก็จะเป็นตู้นี้เลย มีซ้ำๆอย่างอื่นบ้างครับก็จะเป็นนักเตะยุคกาลาติกอสนะครับ มี เบคแฮมนะครับโรนัลโดโรเบโตคาร์ลอสซีดาน ลาอูลนะครับ เพียบ นะครับแล้วก็การ์ดเบสบอลต่างๆนะครับหรือการ์ดคริสเตียโนโรนัลโด นะครับ แล้วก็การ์ดสตีวีจีนะครับสตีเฟนเจอร์ราร์ดตอนยกถ้วย UCL โอ้โห โคบี้ไบอันก็มานะครับหัวดุกดิกนะครับ การ์ดเบสบอล นะครับ การ์ดหนัง เยอะแยะ นะครับเยอะแยะไปหมด รวมถึงด้านล่างก็มี นะครับ model figure โคบี้กระโดดอันนี้น่าเป็นเลอบรอนเจมกระโดด dunk นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเป็นลูก้า โดซิกใช่ไหมจากเซลติก นะครับ แล้วก็ model หัวดุกดิกการ์ด <coughs> model ลิเวอร์พูลปี 2021-22 นะครับ การ์ดแล้วก็มีงานเป็นงานเหมือนฉากโปเกมอนนะครับน่ารักน่ารักงานแท้นะครับมีกล่องด้วย นะครับ นี่ก็เป็นการ์ด นะครับเป็นการ์ด Pop Funko โปเกมอนนะครับหรือใครจะมาสุ่มได้เลยนะครับโปเกมอนการ์ดซองละ300 บาทนี่เป็น English version นะครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ อันนี้ซองละ200 บาทนะครับ การ์ดดราก้อนบอลเราก็มีซองละ20 บาท แล้วก็อีกอันนึงซองละ80 บาท นะครับหรือใครอยากมาเลือกเลยนะครับ การ์ดโปเกมอนผสมกันมั่วนะครับลองมาลื้อดูได้อันนี้ ใบละ100 บาทนะครับ นี่แล้วก็มีการ์ดดิจิมอนนะสุ่มละ80 บาทครับ สุ่มละ80 บาท การ์ด promo โปเกมอนนะครับเป็นการ์ด promo ซองละ100แล้วก็ดิจิมอนอีกอันนึง ใช่ไหม อ่ะโปเกมอนครับอันนี้โปเกมอนอันนี้70 บาท อันนี้เป็น Japan version นะครับ ลองมาดูได้นะครับเยอะแยะ เยอะแยะมากมาย ต่อมาตู้21โอ้โหงาน McFarlane มากันลืมครับ <coughs> Justice Buster นะครับลดราคาแล้วเหลือ 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาท ตัวนี้สวยมากครับ Man Bat นะครับตัวใหญ่นะครับ หน้าหมุน ตัว 2,300 บาทเหมือนกัน นะครับ แล้วก็งาน Hot Toy ตัว Cos Baby นะครับ มากันเกือบครบ นะครับมากันเกือบครบ Bearbrick Batman มีนะครับ 400% เอ้ย อ่ะ400 <coughs> นะครับ 400% Bearbrick Batman ส่วนในตู้ของเขา ตามนี้เลยครับงาน McFarlane จะเยอะหน่อยใครสาวก McFarlane จาก DC นะครับสาวก DC จากค่าย McFarlane นะครับ ต้องชอบตู้นี้แน่นอนนะครับ มากันเกือบครบ Justice League เลยนะครับ แล้วก็มีผสมกันปนกันมั่งนะครับ มีกล่องสุ่มด้วย เดี๋ยวนี้ทุกตู้ต้องมีกล่องสุ่มแล้ว <laughs> นะครับนี่ครับ Red Hood พี่ซุป Red Hood แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ทำสีนะครับสวยมากนะครับ สวยมาก The Boy นะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ Call of Duty นะครับ พี่ซุป นะครับมีหลากหลายเวอร์ชั่นมากหัวไอหลามก็มานะครับ โอ้โหไอตัวเบิ่มเบิ่มบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆก็มา ฮาร์ลีควีนโหดูนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ กล่องสุ่มนะครับข้างล่างจะเป็นกล่องสุ่มคะเขากันไปอุ้ยมีซื้อบาสะด้วยกับ เฮียวกะ นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ตู้ 20 เป็นตู้ model รถ นะครับ อันนี้เป็น1:18นะครับแรลลี่ นะครับ เป็น metal die-cast เป็นเหล็กนะครับ ก็รถ Hot Wheels นะครับ ส่วนในตู้จะเป็นพวก Tarmac นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Tarmac นะครับ F1 ก็มีนะครับ เยอะแยะ นะ นี่จากค่าย Tarmac นะ ด้านล่างจะเป็น BMC นะครับ เราจัดโชว์ให้ดูว่าแกะออกมาแล้วเป็นยังไง โอ้โห งามๆทุกลำเลย นะครับ มีพ็อปเพิบมีคนให้ด้วยนะครับ งานค่าย BMC ส่วนใหญ่จะมีพ็อป accessory ให้มานิดหน่อยนะครับ อาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ในกรณีที่เป็นเซ็ต ใหญ่อย่างนี้นะครับ ต้องซื้อเพิ่ม นะครับ ด้านล่างกันหน่อย โอ้โห มี featuring กับโค้กนะครับเฟอร์ไรดี้ นี่เป็นยุค น่าจะ ยิ่งกว่า 80 อีก น่าจะสัก 80 ครับรถพวกนี้ แล้วก็เป็น accessory เป็น ฉากนะครับ เป็นคนชายหาดเอาไว้จัดนะครับ นี่เป็นตัวแข่ง นะครับ นี่ครับพ็อปเยอะแยะ ใครทำไดโอรามาหรือทำงานฉากนะครับ สามารถ นั่นกันได้ ด้านล่างจะเป็นป๊อปเลสนะครับ แล้วก็มินิ GT ต่อไป โอ้โห เรือครับ SOC นะครับ น่าจะเป็น SOC ครับ เรือยามาโตะนะครับ ของใหม่นะครับ 11,500 ลำเริ่มเลย มีเสียง มีไฟ มีรีโมท ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้ เพราะน้องเขาบอกว่าราคา ก็ไม่แพงนะครับ 6,500 กล่องเริ่มเลย จากสเกล1:8 นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ อ่ะ งาน SOC FA ก็มีนะครับ แล้วก็ Metal Build นะครับ SOC กับ Metal Build อันนี้งาน FA Edian นะครับ ขออภัยครับ อ่ะลงมาดูในตู้หน่อย โอ้โหก็คะเค้ากันไปนะครับ มีหลากหลาย <laughs> มีดอยแกนดิสต้าของแบรนด์เพสโต้นะครับ มีโอ้โหอะไรมั่งก็ไม่รู้วันพีซมีแก้วน้ำไมฮีโร่ <laughs> ตะกี้อันนี้มีอีกหนึ่งกล่องนะครับ นี่น่าจะคู่กับคู่ข้างบนหรือเปล่าเมทัลบิลนะครับ ลองดูนะครับ ส่วน Transformer MDLX นะครับ Megatron G1 ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเพราะว่า มันคุมอยู่จากด้วยพลาสติกนะครับ นี่ครับเป็น figure นะครับ ด้านล่างดีกว่านะครับ อันนี้ จะเป็นงานที่ figure ที่ผมว่าเจ๋งอะ เหมือนเกมเลยนะครับ ตัวจากเกมหรือหนังเนี่ย แต่น่าจะเป็นเกมนะผมว่า นะครับ ลองดู อันนี้หาไม่ค่อยมีนะ ผมไม่ค่อยเห็นที่อื่นขายกันนะครับ ต่อมา X Plus นะครับดราก้อนบอลโงกุลซุนโงกุล 4,950 เอ้ย 4,590 บาท ลดอีก 10% นะอันนี้ของใหม่นะครับ ตู้นี้ลดอีก 10% นะ แล้วก็น้องอะไรไม่รู้กล่องเริ่มเลยนะครับ เขา ทำภาพมาให้นะ จะได้รู้ว่าตัวกล่องนี้คือตัวนี้ราคา 19,000 ครับ ของใหม่ไม่แกะ ลดอีก 10% ไปด้วยนะครับเพราะว่าตู้นี้เขาลด 10% นี่ครับ นารูโตะนะครับ สีมังงะนะครับ ราคา 1,990 ลดอีก 10% สนใจแจ้งได้ figure มาตี้กับด็อกเตอร์นะครับ กับด็อกครับ Back จาก Back to the Future นะครับ ลองดูครับ บัมเบอร์บีของทาคาร่าก็มีนะครับ ตัวเป็นเหล็ก แล้วก็ข้างล่างก็เป็น SRC กับ SOC ใช่ไหม ตัวอะไรวะ นะครับ ตัวเริ่มเลย นะครับดราก้อนบอลกองกองนะครับไอ้บู นี่ครับ SRC Machine Geyser 2001ลดอีก 10% นะครับ จากป้ายนะครับ ด้านหลังก็เป็นกล่องสุ่มแรมทอยคาเมเลียนสเปซเวอร์แรกนะครับ อ้าวแจ๊สนะครับ แจ๊สจาก G1 นะครับ อันนี้1,200 1,390ลด 10%เฮ้ยอันนี้โอเค ร่างนี้นะครับ แจ๊สเป็นร่างนี้ ร่าง Cybertronian Mode นะครับ ด้านล่างก็อิเล็กเคขะ นะครับ ต่อมาสาวก Transformer ต้องไม่พลาดตู้นี้ครับ ตู้หมายเลข 17 เริ่มจากด้านบนก่อนเลยครับจาก Beast Hunter P The King นะครับ แล้วก็ MP 22 Ultra Magnus ตัวนี้แท้นะครับ ไม่ใช่ KO ตามด้วย Optimus จากภาคBeast Hunter เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ทีเด็ดคือของใหม่นะครับ มีชุดเสริม มีชุดเสริมจะแพงที่ชุดเสริม แล้วก็รวมร่าง Devastator นะครับ ก็มี งาน Keo รวมร่างครับ Devas Computron แล้วก็ Con Air จากงาน Third Party นะครับ ตัวเจ้า Starscream นะครับ อันนี้เป็นงานฉากจากเซี่ยงไฮ้ภาค 2 ในตู้นะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายลองดูนะครับ MP ก็จะเหลือ Wheeljack สีพิเศษ แล้วก็ตัว Inferno นะครับ ที่เหลือจะเป็นงาน Third Party ไม่ว่าเป็น KFC หรือ Fan Toy เจ้า Perceptor KFC จะเป็น Buster นะครับ ส่วนภาค Prime ก็มีนะครับภาค Animated นะครับก็มี ลองดูนะครับ ออฟจากค่าย Toy World Orion นะครับ แล้วก็เมกาทอนจากค่าย Toy World พร้อมชุดแต่ง นะครับ ซาบัตเตอร์ยังมีครับงาน Mega Steel ครับเหล็กเกือบทั้งตัวเลย หนักมากตัวนี้นะครับ แต่ตัวไซส์เล็กนะครับBTS Toy Sonic Con นะครับ G1 ทำเป็น วิทยุ AM นะครับ ตัวนี้ 900 บาทเอง ไม่แพง Figma Bruce Lee นะครับ figuart หน้ากากเสือ ส่วนด้านล่างก็จะมีลิงส้มนะครับ จาก Power of the Prime Bumblebee ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ ตัวภาค Prime มาเติมนะครับ ตัวเล็ก Off Size Starscream นะครับ Optimus Megatron นะครับ Bulkhead ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เรายังมี หัวออฟใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นของแท้นะครับ อันนี้ไม่มีกล่องนะครับ อยู่ที่ 1,500 บาท นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตู้หมายเลข 44 ตามด้วย ออฟจากค่าย TA หรือ T0 นะครับ อันนี้เป็นภาค Bumblebee นะครับ ตัวนี้อยู่ 6,000 ของในตู้ก็คะเขา มั่วๆกันไปมีงาน soft จากค่ายเอ็กพัทงานเก่านะครับ อันนี้เป็นกันดั้มเหมือนหนังสือนะครับแล้วก็ได้กล่องละอัน นะครับสามารถเปิดดูได้แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร นะครับแล้วก็งาน ฉากต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นสคอนจากค่าย BMB ครับ นี่ครับงานฉากหมายเลขทีเทสจินหมายเลข28นะครับ แล้วก็เหวยเจียงกิมล็อกจากค่ายเหวยเจียงนะครับอันนี้เหวยเจียงนะครับ อันนี้เหวยเจียงราคา 2,200 บาทไม่มีกล่องแต่ของครบ นะครับ ตู้ต่อมานะครับจะเป็น งานรวมๆนะครับ ทางป๊อปคอร์น นี่ของใหม่นะครับเจ้าเวนอม ตู้นี้จะเด็ดสุดคืองานจากค่ายนี้ครับ เป็นงานผมเรียกอะไรทุสโก้เจ้าทุสโก้หรืออะไรเป็นหมีอันนี้จะเป็นผีผ้าห่มนะครับเรืองแสงด้วยเป็น Glow in the Dark ของใหม่นะครับ อ่านดู น้องเป็นผี18บวกไม่ใส่กางเกง Glow in the Dark ดูดิครับหึ่มเลย <laughs> ครับหึ่มเลยดิหึ่มเลยครับอันนี้เป็นงาน18บวกนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบ นะครับ ล็อกแมน นะครับ ชอปเปอร์ตู้นี้ของดีเยอะเหมือนกันนะครับโกโกวาก็มานะครับ ด้านล่างมีอะไรเอามีโซโลด้วยนะครับ มีโซโลด้วยงาน figuart Zero นะครับขยับไม่ได้ นะครับ มีกู๊ด วูล์ฟเวอรีนนะครับ โลกิวูล์ฟเวอรีน แล้วก็ ฮาวิเดนนะครับ ทูเฟสขายไปแล้วนะครับเหลือฮาวิเดนอย่างเดียว มอเตอร์ไซค์แบทแมนนะครับตีโชว์นะครับอดีตเคยอิสระนะครับ เฮ้ยอดีตไม่อิสระนะครับเดี๋ยวนี้เป็นอิสระแล้วเพราะอะไร เพราะว่า ไม่มีตัวบังคับ <laughs> ตอนนี้เลยเป็นอิสระแล้วนะครับ <coughs> ต่อมา โดราเอมอนนะครับ กับเจ้า คิงคองจากเกมนะครับ ดีดองกี้คองนะ <coughs> ลองดูนะครับตู้นี้ก็ ของญี่ปุ่นจะเยอะนะครับ ผสมผสาน อเมริกานิดนึง ปลาแมนฝานะเอาโยโย่นะครับโอโยโย่กับกัจจัง จากอาราเร่ นะครับสลามจิบี นะครับ เยอะบอกเลยเยอะ นะครับเยอะ ก็อดซิลล่า นะครับ ก็อดซิลล่าของไม่ครบครับขาดป่องหางไว้ข้างตรงกลางไม่งั้นจะจับกว่านี้ ซอฟอุลตร้าแมน เกมมารุโกะ นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูให้ทั่วๆนะ ของเยอะจริงๆ งานช็อกโก้ นะครับ เกาะแก้วนะครับเกาะแก้วก็มานะ เยอะแยะโอ้โหงงไปหมดปวดหัวเลย <laughs> ตู้ต่อมานะครับจาก พิต้าคาร่าสตูดิโอที่เรารู้กันอยู่นะครับ พิต้านะครับนี่โลโก้บริษัทพิต้าโลโก้จะจำตัวพิต้าเขารวมถึง QR code นั้นก็คือจาก Facebook คาร่าสตูดิโอนะครับ แต่พิต้าไม่ได้เอาของมาเติมเลยนะครับก็จะมีตามนี้ก่อนนะครับ มีตามนี้ก่อนพวกงานอาร์ตงานลงสี นะครับนี่ กากอยนะครับกากอยเอเลี่ยนนะครับงานจะเป็นอย่างนี้นี่ครับตัว ไฮไลท์ที่พี่ต้าลงสีครับ นะครับคาเมล่าเนเมซิส คิงกีโดล่าตอนเด็ก <laughs> อ้าวนะครับ ไดโนเสาร์นอนโดนม่องกระแตตุ๋ยนอนม่องกระแตตุ๋ยแล้วก็แก๊งเอเลี่ยนไอ้แก๊งพีเดเตอร์ครับ จิ๋วจิ๋ว ทำสี นะครับ ลองดูนะครับ ตู้แกของกันน้อยละแกยังไม่มาเติมช่วงนี้แกยุ่งนะ ผมครับ โอเค ต่อมานี้เป็นกล่องสุ่มตู้ถ้านึกถึง Bob ต้องตู้นี้เลยนะครับตู้หมายเลข26นี่ Bob Animal นะครับเวอร์ชันก่อนหน้านั้น ล่าสุดมาแล้วครับ Bob Land นะครับมาลงนิดนึงแล้วนะครับมาลงนิดนึงแล้วท่านใด ไม่อยากสุ่มไม่อยากจุ่มมาเลือกได้เลยร้าน TFBYJ นี่ครับ1ตัวตัวหน้ากล่องที่จัดพ็อปเป็นรถลากไอติม นะครับตัวจริงสวยมากลองมาดูที่ร้านได้นะครับ อ่ะท่านใดที่ยังตามเก็บซีรีส์หลังๆที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเลโท เป็น Color เป็นFactor นะครับ Opinion ที่ร้านก็ยังมีให้เลือกนะครับ เลือก ได้เลยนะครับไม่ต้องจุก รวมถึงเข็มกงเข็มกัดนะครับมีหมด นะครับมีหมด หรือใครจะยกบล็อกแบบเช็คการ์ดแล้วมีทั้งเลโทนะครับ แล้วก็ Face or Face Opinion นะครับมีแบบยกบล็อกด้วย นะ ต่อมาเราเดินทางมาถึงตู้สุดท้ายแล้วครับวันนี้ตู้นี้จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งตู้ที่ ของ rare มากนี่ครับ งาน art toy ครับ The Flintstone ก็ทำเป็น Flintstone นะครับ art toy แล้วก็ Hot Toy Avenger นะครับ Die-cast นะครับ Mark 50นะครับ Mark 50รวมถึงโอ้โหงานจับรางวัลครับดราก้อนบอลตัวใหญ่ๆอันนี้ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่อง ไฮไลท์ยังไงตู้นี้ บรรดาเซียนนะครับ แก๊งพี่อิ๋วเซียนนะครับมาถ่ายก็คือตู้นี้นี่เองนะครับตู้ที่เป็นงาน แลแล้วก็ สภาพกล่องค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับเป็นงานย้อนอดีต นะครับดังนั้น ราคาจะค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง แต่หาดูได้ยาก <coughs> นะครับหาดูได้ยาก แต่ราคาผมว่ายังจับต้องได้นะครับเมื่อเทียบกับ ทางประเทศญี่ปุ่น นะครับ ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเนี่ย Machine Man นะ Hakaider นะครับ รวมถึงงานสังกะสีไขลานติมทอย นะครับ นี่ ตัวนี้เดนจิแมน 36,000 ไม่มีกล่อง ระบบเดินได้ปกติ 36,000 <coughs> นะครับ 36,000 เท่านั้น นะ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นงานซอฟต์ครับนี่ ยักษ์วัดแจ้งกับหนุมาน ตามด้วยนี่ครับ อันนี้ก่อนโกเรนเจอร์อีกนะครับ นี่สีเขียวนินจาอะไรสักอย่างแคปเตอร์นินจาแคปเตอร์ นะครับเหลือเขียวกับส้ม แล้วก็ ยังมีโกเรนเจอร์อยู่เหลืออยู่1ตัว แล้วก็เกตเตอร์ ปาแมนรวมถึงโรโบคอน ครับ โอเคเราก็ จบสำหรับ การพาทัวร์ร้าน TFBYJ ร้านใหม่นะครับแต่เพียงเท่านี้จริงๆยังมีของอีก เยอะแยะมากมายที่ผมยังไม่ได้นำเสนอไปนะครับยังไง ลองมาดูที่ร้านกันได้ นะครับลองมาดูที่ร้านกันได้ นะจ๊ะแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตร้านนู้นให้อีกครั้งหนึ่งโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็ ท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้กับทาง Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร ต่างๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ